สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับผม MalagorMan และหนังที่ผมจะมาสปอยในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า Deus ปี สองพันยี่สิบสอง ในโลกอนาคตอันไกลโพ้น โลกมาสู่จุดวิกฤตแห่งการทำลายล้าง ไม่เพียงแต่ประสบปัญหาทางระบบนิเวศ แต่ยังมีปรากฏการณ์ประหลาดที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน มันเป็นวัตถุทรงกลมสีดำขนาดใหญ่ ที่เกิดขึ้นใกล้ดาวอังคาร นักบินอวกาศหกคน จึงถูกส่งตัวไปตรวจสอบวัตถุดังกล่าว บนยานอวกาศอะคริลิส นักบินทั้งหกคน เข้าสู่สภาวะหลับไหลเป็นเวลา แปด เดือน ซึ่งในระหว่างนั้น คาราหัวหน้านักบินก็เอาแต่ฝันถึงลูกสาวกับแม่ที่เสียชีวิตไป จากอุบัติเหตุรถยนต์เมื่อสองปีก่อน เธอยังคงฝังใจและรู้สึกผิดจนมาถึงทุกวันนี้ เมื่อเหลือเวลาอีก แปด ชั่วโมงจะถึงทรงกลม ลูกเรือทั้งหกคนจึงถูกปลุกให้ตื่น และเข้าประชุมกับผู้บัญชาการเซนพอล โดยเขาได้รับรายงานผลการสแกนว่า เอ ไอ ของยานอวกาศไม่สามารถรวบรวมข้อมูลใดๆเกี่ยวกับวัตถุทรงกลมนั้นได้เลย หลังจากรายงานนั้น พวกเขาก็ได้ติดต่อหาวินหัวหน้าโครงการสำรวจในครั้งนี้ ซึ่งวินก็ได้บอกว่า ผู้คนบนโลกกำลังรอคอยคำตอบอย่างมีความหวัง และไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พวกเขาจะต้องทำภารกิจให้สำเร็จ เพราะไม่อยากทำให้พลเมืองผิดหวัง หลังจากการประชุมสิ้นสุดลง ทุกคนก็กลับมาที่ห้องของตัวเอง ทันใดนั้นเองคาร่าก็เริ่มได้ยินเสียงแม่ของเธอตรงทางเดิน พอเธอมองไปรอบๆ แต่ก็ไม่เห็นมีใครอยู่ตรงนั้น ในทำนองเดียวกันนั้น รูเบนก็ตกใจตื่นเพราะได้ยินเสียงกระซิบที่น่าขนลุกในห้องของตัวเอง พอคาร่ากลับมาที่ห้อง วินก็ติดต่อผ่านทางวิดีโอ เพราะเขาเป็นห่วงเธอเป็นอย่างมาก เนื่องจากการประชุมที่ผ่านมา สีหน้าของเธอไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่ ทันใดนั้นเองจู่ๆสายก็ตัดไป พร้อมกับ เอ ไอ ที่ประกาศว่าทรงกลมนั้นทำให้ยานเกิดความผิดปกติ นั่นทำให้คนขี้กังวลอย่างคาร่าทนไม่ไหว เธอจึงขึ้นไปบนดาดฟ้าเพื่อเช็คความผิดปกติ ก่อนที่จะพบว่าทรงกลมลึกลับกำลังยิงลำแสงสว่างจ้ามาที่ยาน เมื่อลูกเรือทั้งหมดมารวมตัวกัน พวกเขาก็ได้ยินเสียงดังออกมาจากทรงกลมนั่น และเมื่อวิเคราะห์ออกมาก็พบว่า เสียงที่ได้ยินก็คือ คือข้อความที่พูดซ้ำคำว่าเดอุส ซึ่งเป็นภาษาลาตินที่แปลว่าพระเจ้า จากเหตุการณ์ความผิดปกติที่เกิดขึ้น มันทำให้คาร่าเริ่มหวาดระแวง และคิดว่าพวกเขาควรหยุดการกระทำเพียงเท่านี้ และรอจนกว่า เอ ไอ จะซ่อมอุปกรณ์สื่อสารทั้งหมด เพื่อที่พวกเขาจะได้เดินทางกลับไปยังโลก แต่ผู้บัญชาการอย่างพอลนั้นยังดื้อด้าน เขานั้นยืนกรานว่าภารกิจจะต้องดำเนินต่อไป ไม่นานคาร่าก็พบว่ารูเบนนั้นกำลังร้องไห้อย่างสั่นทายอยู่ตรงหน้าทางเดิน เพราะเขาตื่นตระหนกกับสิ่งที่เกิดขึ้น ซึ่งเขาคิดว่าแสงนั้นคือคำพิพากษาของพระเจ้า พร้อมกับยืนกรานว่า เขารู้เรื่องนี้เพราะมันมีเสียงดังอยู่ในหัวของเขาตลอดเวลา ชายหนุ่มผู้หวาดกลัวจึงขอร้องให้ยกเลิกภารกิจในครั้งนี้ต่อมาลูกเรือที่เหลือก็ได้เข้าร่วมวิเคราะห์ทฤษฎีที่น่าจะเป็นไปได้โดยอุ่นคิดว่ามันเป็นหน้าที่ของเขาที่จะต้องหาว่าทรงกลมนั้นคืออะไร ถ้ามันเป็นมนุษย์ต่างดาวที่ตั้งใจมาก่อความวุ่นวาย เราก็เพียงแค่ระเบิดมันไปก็เท่านั้นเมื่อยานกำลังจะถึงทรงกลมทั้งคาร่าและรูเบนก็เริ่มได้ยินเสียงอีกครั้งอุ่นที่เป็นกังวล จึงพาคาร่ากลับไปที่ห้องของเธอและเธอก็ได้เล่าให้เขาฟังถึงอาการปวดหัว ที่เธอเป็นมาตั้งแต่ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์แต่ก็ไม่ได้บอกอะไรเกี่ยวกับเสียงที่เธอได้ยินการสนทนาของทั้งคู่ถูกขัดจังหวะโดยเทสที่เขามาแจ้งว่ารูเบนหายตัวไป ทุกคนก็เลยแยกย้ายกันตามหาตัวเขา เทสที่เข้าไปดูในห้องบรรทุกสินค้าก็พบภาพที่น่าสยดสยองเมื่อเขาได้เห็นรูเบนกำลังทำพิธีกรรมอะไรบางอย่างเสียงกรีดร้องของเทสดังขึ้นแต่กว่าที่คนอื่นจะมาเห็นก็สายเกินไปเมื่อเทสนอนจมกองเลือดตัวเองพร้อมกับเครื่องในที่ถูกควักออกมาทันใดนั้นเองคาร่าก็ถูกรูเบนจับเป็นตัวประกันและเริ่มพูดจาไร้สาระเขาได้บอกว่าตอนนี้พวกเราหลุดพ้นจากการไถ่บาปไปแล้วถ้ายังยุ่งอยู่กับทรงกลมอันนั้นพวกเราก็จะตายกันหมดนอกจากนี้รูเบนยังบอกอีกว่าพอปิดบังข้อมูลอะไรบางอย่างแต่ทันใดนั้นเองพอก็ปรากฏตัวขึ้นด้านหลังแล้วก็จัดการยิงรูเบนจนตายทำให้อุนเก็บศพของทั้งสองคนออกไปเรื่องราวดูเหมือนจะสงบลงทว่าคาร่ากลับไม่อาจปล่อยผ่านสิ่งที่รูเบนพูดไว้ก่อนตายเธอได้เข้ามาพูดกับพอเป็นการส่วนตัวพร้อมกับตำหนิที่เขาทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งๆที่ลูกเรือเพิ่งเสียชีวิตไปสองคนพอจึงเตือนสติคาร่าเรามาทำภารกิจไม่ว่าจะชอบหรือไม่ชอบมันก็คือหน้าที่จากนั้นเขาก็ไม่สนใจคาร่าอีกเลยในขณะเดียวกันนั้น รุนก็เลือกจะเก็บศพไว้ในตู้จำศีลแทนที่จะเป็นถุงเก็บศพสามชั่วโมงก่อนยานลงจอดทุกคนจึงใช้ยานเล็กในการออกเดินทางในระหว่างนั้นคาร่าก็เริ่มเห็นโครงสร้างบางอย่างแต่ก็ไม่สามารถเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่ามันคืออะไรเมื่อยานลงจอดที่จุดหมายปลายทางอุปกรณ์สื่อสารทั้งหมดก็กลับมาใช้งานได้อีกครั้งซึ่งพวกเขาก็ได้รับสายจากวินที่โทรมาแจ้งว่าทรงกลมลึกลับมีโครงสร้างที่ไม่ปรากฏชื่อถึง หนึ่งหมื่น แห่งเหมือนกับปรากฏการณ์ประหลาดต่างๆที่เกิดขึ้นบนโลกนั่นทำให้วินเชื่อว่าทรงกลมนี้เป็นสาเหตุที่อยู่เบื้องหลังภัยพิบัติต่างๆที่เกิดขึ้นบนโลกและเขาก็ต้องการให้ลูกเรือที่เหลือไขปริศนาเรื่องนี้ให้ไวที่สุดทันทีที่ได้รับคำสั่งทุกคนก็รีบสวมชุดและออกจากยานโดยมีกัปตันเฝ้าดูพวกเขาผ่านกล้องอยู่ไม่ห่างคาร่าเริ่มสแกนพื้นที่จนได้ข้อสรุปว่าทรงกลมนั้นประกอบด้วยธาตุที่ไม่เคยถูกค้นพบบนโลกส่วนโครงสร้างที่คาร่าเห็นก่อนหน้านี้มันก็คือประตูทางเข้านั่นเองทันทีที่แสงสว่างวาบปรากฏขึ้นพวกลูกเรือก็ได้ยินเสียงประหลาดดังตามมา ในขณะเดียวกันนั้น พอที่เฝ้าอยู่บนยานก็ได้รับสัญญาณจากแสงนั้น มันเรืองแสงสว่างจนร่างของหญิงสาวได้ปรากฏขึ้นตรงกลางประตู หญิงสาวปริศนาส่งข้อความด้วยความคิด ซึ่ง เอ ไอ ก็ได้แปลข้อความเหล่านั้นให้ลูกเรือ โดยสิ่งมีชีวิตที่ปรากฏตัวอยู่นี้ มันได้อ้างว่ามันมาในนามของผู้สร้างแห่งการดำรงอยู่ทั้งหมด และผู้สร้างก็มีทางเลือกสำหรับมนุษย์ โดยมนุษย์ที่เข้าไปในโครงสร้างคล้ายกับประตูนี้ จะพบกับความสงบสุขชั่วนิรันดร ส่วนผู้ที่เลือกทางอื่น เมื่อทรงกลมนี้ชนโลก ทุกสิ่งทุกอย่างจะสูญสิ้นไปพร้อมกับมัน และผู้สร้างก็ได้เลือกคาร่าให้เป็นตัวแทนแห่งความนิรันดร์ โดยเธอจะต้องถ่ายทอดประสบการณ์ของเธอไปยังผู้คนบนโลก ทันใดนั่นเอง ภาพลักษณ์ของหญิงสาวปริศนาก็กลายเป็นแม่ของคาร่า เธอได้บอกกับคาร่า ว่ามีใครบางคนกำลังรอคาร่าอยู่ข้างในนั้น ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นก็เหมือนกับเธอถูกสะกดจิต แล้วเธอก็เดินเข้าไปในแสงสว่าง จากนั้นเธอก็ได้เห็นแม่ของเธอกับลูกสาวที่เสียชีวิตไป และกำลังยิ้มแย้มอย่างมีความสุขให้กับเธอ แต่ก่อนที่จะได้วิ่งไปหาทั้งคู่ คาร่านั้นก็ต้องตกใจตื่นขึ้นมาซะก่อน และก็ได้พบว่าตัวเองนั้นอยู่บนยานเป็นที่เรียบร้อย อุนได้บอกว่า หลังจากที่เธอออกมาจากประตูลึกลับ เธอแทบยืนไม่ได้ เขาก็เลยพาเธอกลับมาที่ยาน ส่วนชอนที่ไปด้วยกัน ก็ตกลงไปกับโครงสร้างลึกลับจนไม่สามารถกลับมาได้ ทันใดนั้นเองบทสนทนาของทั้งคู่ก็ถูกขัดจังหวะโดยวิน เขานั้นได้ติดต่อมาสอบถามรายละเอียดที่เกิดขึ้นทั้งหมด คาร่าได้บอกเขาเกี่ยวกับเมืองสีทองที่เธอเห็น แต่ก็ไม่ได้พูดถึงการพบกับครอบครัวของเธอ หลังจากการวางสายคาร่าก็ถามถึงการตายของชอน ซึ่งอุ่นก็อ้างว่าชุดของชอนนั้นรั่วไหลจนทำให้เขานั้นขาดอากาศหายใจ แน่นอนว่าคาร่าไม่เชื่อ และยังคงเก็บความสงสัยนั้นไว้ ต่อมาอุ่นก็ถามคาร่าอีกครั้งในมุมที่ไม่มีกล้องวงจรปิด ซึ่งคาร่าก็ยอมบอกว่า เธอเห็นแม่กับลูกสาวของเธอที่ตายไปแล้ว แต่เธอไม่ไว้ใจวินกับพอล เลยเลือกที่จะไม่บอกเรื่องนี้กับพวกเขา เพราะเธอคิดว่าสองคนนั้นมีอะไรบางอย่างที่ปิดบังเธออยู่ ต่อมาพอลก็ได้เข้ามาถามอุ่นว่า คาร่าได้พูดอะไรออกไปบ้าง ซึ่งอุ่นก็โกหกว่าเธอไม่ได้พูดอะไร หลังจากนั้น ยานก็รายงานให้ลูกเรือเตรียมพร้อมสำหรับการจำศีล คาราจึงรีบคว้ามีดออกไปตรวจสอบชุดของชอน และมันก็เป็นไปตามที่เธอสงสัย เมื่อชุดของชอนไม่ได้มีจุดความเสียหายที่เกิดขึ้น คาราก็เลยแอบเข้าไปในห้องของพอเพื่อหาความจริง โดยที่เธอไม่ได้รู้เลยว่า กัปตันได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากกล้องวงจรปิดทั้งหมด และเขาก็ได้ส่งอุ่นไปเผชิญหน้ากับเธอ ในระหว่างนั้นคาร่าก็ได้เจอปืนและเอกสารบางส่วน แต่ก่อนที่เธอจะได้อ่านมัน อุ่นก็เข้ามาขัดจังหวะซะก่อน คาร่าก็เลยคว้าปืนออกมาขู่ เพื่อถ่วงเวลาอ่านเอกสารลับนั่น จนทำให้เธอได้รู้ว่า แท้จริงแล้วอุนเป็นอดีตทหารของอีลีคอปซึ่งเขาก็ยอมรับว่านั่นเป็นเรื่องจริงแต่เขาก็ได้ละทิ้งอาชีพนั้นไปนานมากแล้วและก็ไม่ได้มีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับทรงกลมนั่นเลยคาร่าก็เลยมุ่งเป้าไปที่พอลแทนการก่อกบฏจะต้องถูกลงโทษด้วยความตายแต่คาร่าก็ไม่สนพร้อมกับเปิดเผยความจริงว่าชอนถูกยิงตายและเธอก็มั่นใจว่าเป็นฝีมือของอุ่นที่ได้รับคำสั่งมาจากพอลในช่วงเวลาแห่งความตึงเครียดนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็ถูกขัดจังหวะโดยวินเขาได้บอกกับคาร่าว่าทุกคนบนโลกเชื่อว่าคาร่าเห็นสวรรค์เพราะเขาได้ออกอากาศสภาพของทรงกลมที่เป็นความหวังของมนุษยชาติและส่งผลให้ผู้คนหลายพันคนออกมารวมตัวกันเพื่อที่จะไปทรงกลมอันนั้นสิ่งที่วินเซนต์พูดออกมานั้นทำให้คาร่าตกใจจนละความสนใจจากพอลและนั่นก็เปิดโอกาสให้กัปตันพุ่งตัวใส่เธอทั้งคู่ต่อสู้กันอยู่สักพักใหญ่จนคาร่าพลิกสถานการณ์มายิงพอลถึงแม้จะปิดจ็อบพอลได้แต่เธอก็ได้รับบาดเจ็บไม่น้อยเธอหันกระบอกปืนไปใส่อุ่นจนเขายอมรับสารภาพว่าเขาเป็นคนสังหารชอลซึ่งจริงๆแล้วเขาจะต้องสังหารเธอไปพร้อมกับชอนแต่เขากลับไว้ชีวิตเธอเพราะอยากรู้ความจริงเกี่ยวกับสิ่งที่เธอเห็นในทรงกลมหลังจากนั้นคาราก็ตัดสินใจกลับไปที่ทรงกลมอีกครั้งทว่ามันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่เธอคิดเมื่อวินควบคุมการปฏิบัติการทั้งหมดของยานเอาไว้แต่อุ่นก็มีรหัสที่สามารถใช้แทนที่ของ เอ ไอ ได้เพียงแต่จะต้องลดน้ำหนักของยานและจะต้องสูญเสียระบบการขับเคลื่อนทั้งหมดซึ่งมันจะส่งผลทำให้พวกเขากลับไปถึงโลกช้าลงห้าปีแต่อุ่นก็ยังมีแผนสำรองรับมือคาร่าก็เลยติดต่อหาวินอีกครั้งโดยในตอนนี้เธอมั่นใจว่าเรื่องทรงกลมทั้งหมดนี้เป็นเรื่องโกหกเธอก็เลยขู่เขาว่าจะทำลายมันถ้าวินไม่ยอมบอกความจริงที่เกิดขึ้นวินก็เลยยอมบอกความจริงและก็ได้เปิดใช้ไฟล์ลับโดยไฟล์เหล่านั้นแสดงให้เห็นกระบวนการผลิตธาตุที่คาราพบก่อนหน้านี้และวินก็ยอมรับเลยว่าเขาเป็นคนสร้างทรงกลมอันนั้นขึ้นมาเองโดยใช้ธาตุทั้งหมดเพื่อแก้ปัญหาประชากรล้นโลกเขาก็เลยคิดที่จะกำจัดประชากรทั้งหมด หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านคนซึ่งความจริงแล้วมันไม่ได้มีคำพิพากษาไม่ได้มีพระเจ้าและทรงกลมนั้นก็ไม่สามารถทำลายโลกได้จริงๆซึ่งนั่นเป็นเพียงอุบายที่กระตุ้นให้พลเมืองเดินไปหาความตายของตัวเองเพราะทันทีที่ผู้คนผ่านประตูเข้าไปพวกเขาก็จะรู้สึกเหมือนอยู่บนสวรรค์ที่กำลังนำพาพวกเขาไปสู่ความตายอย่างสงบทว่าคาร่าก็ยังสงสัยว่าทำไมเธอถึงได้ยินเสียงของครอบครัวของเธอซึ่งวินก็บอกว่าเขาแอบติดชิปในหัวของเธอเมื่อสองปีก่อนและทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันก็เป็นส่วนหนึ่งในภารกิจครั้งนี้เขารู้สึกเสียใจที่เป็นต้นเหตุทำให้เธอสูญเสียแม่กับลูกสาวไปในระหว่างนั้นอุ่นก็ติดต่อมาบอกว่าเขายึดแผงควบคุมของยานได้แล้วและนั่นทำให้วินรู้ว่าทั้งคู่กำลังวางแผนทำลายทรงกลมเขาจึงสั่งให้ เอ ไอ ทำการทำลายยานโดยอัตโนมัติทันทีสัญญาณเตือนภัยจึงดังขึ้นพร้อมกับคำเตือนที่ว่ายานจะทำลายตัวเองภายในสามนาที คาร่าโกรธมากเธอกระหน่ำยิงวินไม่พักแต่นั่นก็ไร้ประโยชน์เพราะมันเป็นเพียงภาพจากเฮโลแกรมเท่านั้นเมื่อเหลือเวลาไม่มากคาร่าก็ขอรหัสจากอุนเพื่อเอายานอวกาศฉุกเฉินออกทว่าอุนนั้นก็ยังติดอยู่ในลิฟต์บรรทุกสินค้าและมันก็ช้าเกินไปที่จะกลับไปยังดาดฟ้าได้ทันเวลาอุ่นก็เลยให้คาร่ามุ่งหน้าไปก่อนเพราะโอกาสรอดชีวิตของเขานั้นแทบจะเป็นศูนย์เมื่อเวลาหมดลงยานก็เริ่มทำลายตัวเองทีละจุดคาร่าก็เลยต้องหนีไปก่อนและเฝ้าดูยานอาคลิสพังทลายไปต่อหน้าต่อตาแต่ทันใดนั้นเองเธอก็ได้รับการติดต่อจากอุ่นซึ่งเขานั้นยังไม่ตายเพราะยานยังระเบิดไม่หมดทั้งคู่กลับมาฉลองที่มีชีวิตรอดพร้อมกับปรึกษากันว่าพวกเขานั้นจะทำอย่างไรต่อไปหลังจากเสียยานไปครึ่งลำแล้วพวกเขาต้องการระเบิดแกนกลมของทรงกลมซึ่งต้องทำด้วยมือเปล่าและทั้งคู่ก็ตกลงว่าจะทำมันด้วยกันทันทีที่ยานลงจอดอุ่นก็ล็อกประตูขังคาร่าไว้บนยานเขาต้องการให้เธอกลับไปยังโลกเพื่อไปบอกความจริงกับทุกคนซึ่งคาร่าก็เข้าใจว่าถึงเวลาบอกลากันแล้วจริงๆเมื่อเธอขับยานออกมาไกลพอสมควรอุ่นก็จุดชนวนระเบิดแกนกลางและทำลายทรงกลมไปในที่สุดและหนังก็ตัดจบลงเมื่อคาร่ามุ่งหน้ากลับมายังโลกโดยใช้เวลายาวนานถึงเจ็ดปี แล้วทุกคนคิดว่าวันพิพากษาโลกมีจริงหรือไม่คอมเมนต์